อยากจะเตือนสติพวกเรานะคะว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เราต้องตื่นตัว เมื่อเช้าดิฉันถ่ายรูป คนถูกแรปเจอร์น้อยมาก มีประมาณเหมือนกับที่เขาพูดเลยนะคะเหมือนกับที่เขาพูดเลยบอกว่าคนที่จะถูกแรปเจอร์เนี่ยมีแค่ 33% ของคริสเตียน เพราะอะไร เพราะเราไม่เคยกระเสือกกระสนหรือเตรียมตัว นะเพราะว่าเรามักจะมาช้า เขาแรปเจอร์เวลาเพิ่งมาถึงเฮ้ย ไปไหนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นให้เราเตรียมตัวแล้วก็ทุกวันมันเป็นการซ้อมมันเหมือนกับเทศกาลต่างๆพระเจ้าบอกว่ากำลังเป็นการซ้อมถูกไม่ถูกนะคะจึงสำคัญมากนะคะแล้วตอนนี้ก็จะมีการประกาศข่าวประเสริฐในประเทศไทยเราต้องอธิษฐานเผื่องานนี้ทุกวัน ที่สำคัญก็คือตอนนี้มีการอดอาหารอธิษฐานเผื่อประเทศไทยเพราะฉะนั้นท่านจะอดอาหารบางมือก็ได้หรือจะหลายมือก็ได้นะคะ40 วันนะคะแล้วเขาเริ่มตั้งแต่วันที่2ใช่ไหม1 ตุลาจนถึงวันที่ ประมาณ9 พฤศจิกาเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำแต้มนะคะทำแต้มกับพระเจ้า ทุกอย่างพระเจ้าให้เราจาก คะแนนของความสัตย์ซื่อดิฉันได้ไปต่างจังหวัดดิฉันเห็นนะคะว่า แท้ที่จริงเนี่ยคริสตจักร YOOKPRAKUN เนี่ยได้มีความรู้มากเลยนะคะแต่เฉยช้า แล้วเฉยๆกับข่าวทั้งหลายที่เราได้รู้ได้ฟัง เรารู้สึกว่าฟังแล้ว เฉยๆนี่คือสิ่งที่เราต้องกระตุ้นและต้องเผาตัวเองให้ได้ที่เรานั้นจะต้องร้อนแรงและก็ร้อนรนกับพระเจ้า หลายคนมีปัญหาพอมีปัญหาตอนมีปัญหาก็ติดเสน่ห์พระเจ้าพอเริ่มจางก็เริ่มจางออกไปนั่นคือมนุษย์นะคะนั่นคือมนุษย์เพราะฉะนั้นพระเจ้ารู้และมารมันก็รู้มารมันจะพยายามทำกับเรานะคะเพราะฉะนั้นหลายครั้งทำไมเรายังมีปัญหาเพราะพระเจ้าต้องการให้เราเข้าไปถูกการชำระไฟของพระเจ้าเผาก้นตลอดเวลาเราจะได้ตื่นตัวตลอดเวลาเอเมนไหม เราไม่มีปัญหาเราก็ไม่อธิษฐานใช่ไหม แล้วเฉยๆเราเห็นคนอื่นเขามีปัญหาเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันก็พ้นเนี่ยเพราะเราเคยพ้นมาแล้วแต่เราไม่ได้อธิษฐานเผื่อเขานะคะและตอนนี้จะมีการประกาศข่าวประเสริฐในประเทศไทยเราก็ได้รู้ว่าหลายที่หลายคนต่อต้านเรื่องนี้ ถ้าเขาต่อต้านเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐกำลังต่อต้านใคร ต่อต้านพระเยซูเองเพราะพระเยซูมาเพื่องานนี้มาทำให้คนหลงหายมาเชื่อนะคะแต่ระหว่างนี้นะคะเราก็ต้องประกาศข่าวประเสริฐนะคะไม่ต้องไปคอยว่าโอ้โหนี่ everyone Thailand จะมาประกาศใหญ่ประกาศใหญ่ได้กี่คนคะ หมื่น 20,000 30,000แต่เราทำยังไงเราทำทุกวันเราประกาศทุกวันเพื่ออะไรคะจากหนึ่งคน อย่างเช่นคนอื่นที่ดิฉันเชื่อหนึ่งคนเนี่ยดิฉันสอนไปตั้งกี่คนละ เราอย่าคิดว่าแม้แค่คนเดียว หนึ่งคนก็สามารถที่จะระเบิดได้ประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกนะคะใครก็ตามที่เชื่อเราต้องเชื่อว่าเขาเป็นผู้มุ่งหวังที่จะทำขยายการงานของพระเจ้า หนึ่งคนที่เชื่อเขาก็ทำให้ครอบครัวเขาเชื่อเหมือนดิฉันใช่ไหม เราก็ได้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความ มันเป็นความสัตย์ซื่อที่เราจะต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าบอก หลายคนนะคะดิฉันบอกได้เลยว่าอะไรก็ตามที่ท่านหว่านไว้ท่านจะเก็บเกี่ยว ท่านหว่านอะไรไว้ท่านต้องเก็บเกี่ยวไม่ว่าดีหรือชั่ว นะคะไม่ว่าดีหรือชั่วและเวลานี้มันเป็นเวลาที่ถึงเวลาที่มันทุกอย่างมันกำลังเกิดสงครามมันกำลังสร้าง วิหารหลังที่3แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่เราจะอยู่เฉยๆได้เราต้องตื่นตัวและเราต้องร้อนรนนะคะอย่าให้สิ่ง ไม่ต้องดูอะไร ดูที่วชิระใช่ไหม เป็นไงคะเดินออกมาเป็นหลุมไปแล้ว แล้วดิฉันก็ดูข่าวหลายที่นะคะขับรถมาจอดเอ้า เป็นหลุมหล่นลงไปข้างหลังด้วย อะไรก็เกิดขึ้นกับชีวิตเราได้เพราะฉะนั้นการประกาศข่าวประเสริฐจึงสำคัญมากเราประกาศอย่างไงเราต้องประกาศเหมือนพระเยซูง่ายๆเลย พระเยซูประกาศกับนิโคเดมัสนิโคเดมัสเป็นไงคะเป็นนักศาสนาเป็นฟาริสีเขารู้จักการบังเกิดใหม่พระเยซูเลยพูดถึงการบังเกิดใหม่เห็นไหมคะเขารู้จักการบังเกิดใหม่จากไหนจากคนที่ไม่ใช่ยิวบัพติศมาในน้ำตื่นขึ้นมากลายเป็นยิวนั่นคือการบังเกิดใหม่ของคนที่ไม่เชื่อ ไม่ได้เชื่อแบบยิวและมาเป็นยิวเห็นไหมคะพระเยซูพูดในสิ่งที่เขารู้ มา ชักนำให้เขามาสู่สิ่งที่พระองค์ต้องการให้เขารู้ จากสิ่งที่เขารู้เรื่องบังเกิดใหม่พระเยซูดึงเขาเข้ามาสู่แผนงานของพระเจ้าคือบังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณ พระเยซูคริสต์ประกาศกับหญิงซามาเรียไปและพระองค์ก็ละเมิดกฎด้วย ละเมิดกฎอย่างไงเพราะว่าคนยิวจะไม่คุยกับผู้หญิง ต่างชาติ แต่พระเยซูไปที่นั่นไปขอน้ำเขาดื่มด้วยซ้ำไปเพราะว่าผู้หญิงคนนี้มาตักน้ำเขารู้จักน้ำผู้หญิงคนนี้รู้จักน้ำไหม รู้จักน้ำแต่พระองค์กำลังทำให้เขารู้จักน้ำในฝ่ายวิญญาณน้ำแห่งชีวิต จากสิ่งที่เขารู้น้ำธรรมดาแต่พระองค์พูดสิ่งนั้นแล้วโยงเข้ามาสู่น้ำแห่งชีวิต อาจารย์เปโตรประกาศยังไงอาจารย์เปโตรก็ประกาศตามที่พวกเขาเข้าใจพูดถึงโยเอลพูดถึงพระคัมภีร์ที่เขารู้จักพูดถึงดาวิดว่าเขาเนี่ย บอกว่าเขาเนื้อหนังของเขาไม่ได้ พูดถึงไม่เปื่อยเน่าตั้งหมายถึงพระเยซูแต่ดาวิดถูกฝังไปแล้ว เขาเข้าใจพวกนี้เขาจะเข้าใจพระคัมภีร์เดิมเพราะฉะนั้นท่านก็จะพูดถึงพระคัมภีร์เดิมและโยงเข้ามาถึงพระเยซูคริสต์ ทำไมเราใช้คำว่าคาถา ก็เป็นเพราะว่าเขารู้จักไง เราก็เลยโยงจากสิ่งที่เขารู้เข้ามาสู่คาถาศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า นักศาสนาทนไม่ได้ในสิ่งนี้ อาจารย์สุขพงษ์น้อยนะคะเป็นคนเป็นนักประกาศสมัยก่อนท่านเหมือนเปาโลเลย และท่านเนี่ยก็จะพูดภาษาของคนพุทธ คนพุทธก็เลยเปิดเผย ตื่นตัวแล้วก็กลับมาเชื่อ สถานการณ์อาจารย์จริงพูดถึงอะไรเนี่ยนะเนี่ยข่าวเป็นอย่างนี้นะเขารู้จักไหมคะเขารู้เนี่ยเป็นห่วงนะคะก็โยงเข้ามาว่าทำยังไงถึงจะได้รับการป้องกัน ใช่ไม่ใช่ เราพูดในสิ่งที่เขารู้ดึงเข้าสู่สิ่งที่เราอยากให้เขารู้ นั่นคือวิธีการประกาศอาจารย์เปาโลไปเห็นคนไหว้ พระเจ้าทำแท่นบูชาพระเจ้าทั้งหลายและมีพระเจ้าที่ไม่รู้จัก ก็ได้เอาพระเจ้าที่เขาไม่รู้จักมาให้รู้จักกับพระเจ้าที่เราอยากให้เขารู้จัก มีอะไร ที่การประกาศข่าวประเสริฐที่เราทำแล้วไม่ได้ตรงกับพระคัมภีร์ เราทำทุกอย่างตรงตามแบบแผนที่พระเยซูวางไว้ แต่นักศาสนาไม่ได้เข้าใจเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้าใจในสิ่งเหล่านี้เอเมนไหมคะ และเรารู้และเราก็ต้องลงมือและเราก็ต้องทำด้วย คนพุทธเขารู้จักเคราะห์กรรมเวรกรรม เราก็เอาเคราะห์กรรมเวรกรรมโยงเข้ามาว่าวันนี้คุณสามารถที่จะไร้จากเคราะห์กรรมเวรกรรมได้แล้ว มีอะไรที่มันทำไม่ได้ทุกอย่างถ้าเราทำตามสิ่งที่พระเยซูบอกเราจะทำได้ นะคะเพราะงั้นเนี่ยอย่ามัวแต่ให้คนอื่นเขามาสกัดกั้นและใครก็ตามขัดขวางเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐก็คือขัดขวางการงานของพระเจ้า เปาโลขัดขวางไหม ขัดขวางแล้วเป็นไงคะ ต้องตาบอด แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็เป็นผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์เพราะว่าเปาโลยังรักพระเจ้าพระเจ้าเลยพลิกสถานการณ์และใช้เขาที่จะประกาศข่าวประเสริฐเอเมนนะคะเพราะฉะนั้นอ่านพระคัมภีร์ค่ะและจับประเด็นให้ได้ว่าพระเยซูประกาศอย่างไร กับนิโคเดมัสกับผู้หญิงซามาเรีย ดิฉันทำเรื่องนี้ดิฉันได้คะแนนเต็มค่ะ ตอนที่ดิฉันเรียนโรงเรียนพระคัมภีร์ทุกคนตื่นเต้นว่า ประกาศเพราะว่าพระเยซูเป็นแบบอย่าง นะคะแล้วเวลาที่เขาโต้เถียงพระเยซูไม่สนใจพระองค์ก็ยังพูดเขาเถียงก็เถียงไป แต่เวลาเขาเถียงเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาตั้งใจเถียง เขาเถียงเพราะว่าเขาเข้าใจอย่างนี้ทำไมเธอพูดอย่างนั้น เขาไม่ได้ตั้งใจที่ต่อล้อต่อเถียงกับเราอย่าเข้าใจผิดและไปหาเรื่องทะเลาะกับเขาไม่ต้องทะเลาะเลยค่ะ เปลี่ยนมุมแล้วก็ดึงเขาเข้ามาให้ได้ ดิฉันขึ้นแท็กซี่แต่ละคนโหบางคนนี่ร้ายกาจมากเลยนะคะแต่ในที่สุดหลังจากนั้นก็รับเชื่อเป็นอย่างดี <laughs> นะคะ มันถ้าเรามีหัวใจของพระเยซูเรารักเขา ยังไงเราก็ชนะหัวใจของเขายังไงเราก็พาให้เขารอดได้นะคะฉะนั้นถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะรู้ว่าวิธีการของพระเยซูเขาพระองค์ประกาศอย่างไรวิธีการของเปาโลประกาศอย่างไรวิธีการของเปโตรประกาศอย่างไรสามบุคคลนี้เราก็ทำให้เราเข้าใจแล้วว่าวิธีการประกาศก็คือใช้วิธีของ YOOKPRAKUN นี่แหละ ดิฉันอยากให้ทุกคนนะคะยังต้องลงมือทำและเวลาที่เราประกาศเราก็สามารถบอกเขานะคะว่าเนี่ยตอนนี้เขาจะมีการจัดประกาศนะรักษาโรคนะที่นั่นที่นี่เพื่อให้คนเนี่ยสนใจและเขามันเหมือนกับเป็นเชื้อลงไปในใจเขาเอเมนไหมคะ และหลายคนก็คิดว่าการประกาศส่วนตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อย เราเห็น MLN ที่เขาทำไหมคะ ดังกว่าไอ้ป้ายโฆษณาใหญ่ๆอีกนะ เราเห็นป้ายโฆษณาตามทางด่วนเห็นไหมคะ ก็คือทุกคนรู้จัก ทำให้ทุกคนรู้จัก แต่ใครจะไปซื้อมันอยู่ตรงป้ายอะ แต่ถ้าคนมาบอกส่วนตัวซื้อไหมซื้อเพราะงั้นป้ายโฆษณานั้นมันทำให้คนอื่นได้รู้จักเช่นเดียวกันการประกาศข่าวประเสริฐใหญ่นั้นทำให้คนรู้โอ้มีคนหายโรคโอ้มีคนตาบอดมองเห็นมีคนง่อยเดินได้ทำให้เขารู้ และทำยังไงเขาคนนั้นที่อยู่ที่ไกลเขาจะรู้ ก็เราไปบอกและเราก็รักษาโรคมันก็ง่ายๆคริสเตียนสามารถทำได้ใช่ไม่ใช่ นะคะเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องไม่กลัวนะคะเวลาเรารักษาโรคไม่ใช่เราโมแต่คิดมันจะหายไหมคุณกลัวเสียหน้า หน้าใครคะ หน้าของพระเจ้า เราทำไปเพราะเราไม่มีฤทธิ์เดชอยู่แล้วเราไม่สามารถรักษาใครได้อยู่แล้วขนาดป่วยเองก็ต้องไปหาหมอเลยใช่ไหมบางครั้งอ่ะ เราทำไม่ได้แต่เวลาที่เราประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้ายืนยันกับเราว่าเมื่อเราพูด พระองค์จะสนับสนุนด้วยหมายสำคัญด้วย สิ่งอัศจรรย์นั้นเอเมนไหมคะ มันไม่ใช่ตัวเราใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเรา คุณมีเหรอฤทธิ์ที่จะรักษา ไม่มี เพราะงั้นเวลาที่เราทำเราทำด้วยความเชื่อทุกอย่างต้องด้วยความเชื่อการแรปเจอร์ก็ด้วยความเชื่อและเมื่อเราเชื่อเราต้องทำตัวให้เราเข้าไปอยู่ในช่องแห่งความเชื่อ ไม่ใช่เชื่ออยากได้แต่ไม่เคยทำอะไรเลยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะถ้าเราเชื่อเราก็ต้องปฏิบัติด้วย ความเชื่อและไม่มีการประพฤติถือว่าความเชื่อนั้นตายแล้ว <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเราให้เราเนี่ยตื่นตัวนะคะแล้วอย่าเมินเฉยอย่าเฉยเมยกับสิ่งนี้มันสำคัญมากนะคะเราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่โบสถ์นี้มีนักอธิษฐานอย่างอาจารย์แสงนะคะผีมันกลัวมากเลยนะคะ <laughs> ใช่ไหม มันรู้เลยว่าเวลาอธิษฐานในผีมันก็เจิงเลยนะคะเพราะงั้นเนี่ยสำคัญมากนะคะเพราะงั้นเราเองทุกคนถ้าเราจะอธิษฐานเป็นเราก็ต้องอ่านพระคัมภีร์พอเราอ่านพระคัมภีร์เราก็จะอธิษฐานได้ถูกไหมแต่อธิษฐานได้เราอาจจะรู้ข้อพระคัมภีร์ทั้งหลายแต่เราไม่สามารถที่จะอธิษฐานออกมาด้วยความเชื่อ เราอาจจะจำข้อพระคัมภีร์แต่ชีวิตเราไม่เปลี่ยนไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลงเราถึงจะเรียกว่าเราเชื่อและเราก็เริ่มเชื่อจากสิ่งเล็กน้อยมากขึ้นและมากขึ้นเอเมนไหมคะแล้วก็อยากจะให้นะคะว่าทุกคนควรจะขึ้นไปร่วมกับอธิษฐานเพราะว่าท่านจะต้องถูกฝึก ท่านจะได้มีความเข้าใจและท่านจะได้รับการเจิมในเวลาอธิษฐานนั้นลงมาและท่านรู้ไหมคะงานที่อธิษฐานนี่สำคัญไหม สำคัญมากๆคุณเป็นนักปกครอง คำอธิษฐานของคุณจะบังคับทุกอย่างให้มันเกิดผลตามที่คุณอธิษฐาน แต่ถ้าคุณอธิษฐานด้วยปากเปล่าด้วยความคิดของตัวเองไม่มีฤทธิ์อำนาจ เพราะงั้นมันต้องมีพระคัมภีร์มันเหมือนขึ้นศาลเวลาต่อสู้มันจะต้องมีถ้อยคำของพระเจ้า มันจะต้องมีกฎหมายรับรอง เราเห็นไหมคะว่าศาลในประเทศไทยเนี่ยขึ้นไปก็หลายอย่างก็ตกไป ทั้งที่ดูเหมือนว่าเขาน่าจะติดคุกแต่ทำไมไม่ติด เพราะว่าคนที่เสนอไม่ได้เอาข้อกฎหมายที่ถูกต้องเสนอไปด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเรามีพระคัมภีร์ คำพูดของเรามันต้องเป็นไปตามพระคัมภีร์มันจึงจะเกิดผลเอเมนไหมคะ เอเมนนะงั้นตอนนี้ดิฉันก็อยากจะเร้าให้ทุกคนนะคะที่จะประกาศนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่จะไปงานที่เชียงรายนะคะเพราะว่าอาจารย์ดาเนียลเขาเป็น เรียกว่าอะไรคะเป็น ผู้สำเร็จราชการของอาจารย์ไรฮาร์ดบองเก้คือเป็น successor เป็นผู้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้สืบทอดนะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยก็ถูกรับถูกฝึกมานานมากเลยอาจารย์ไรฮาร์ดบองเก้รู้ว่าตัวเองเนี่ย ไม่สามารถอยู่ไปตลอดชีวิตใช่ไหม ท่านก็เลยเห็นท่านคนนี้แล้วก็หยิบมาแล้วก็สอนตอนใหม่ๆดิฉันก็ดูจืดๆนะคะแต่พออาจารย์ไรฮาร์ดบองเก้จากไปเท่านั้นอ่ะโอ้โหไม่จืดเลย นะคะและท่านก็เป็นคนที่ประกาศเก่งมากๆเลยนะคะแล้วก็คนมาเป็นแสนเป็นล้าน นะคะอย่างอาจารย์ไรฮาร์ดบองเก้เนี่ยเราเห็นเลยคนเป็นล้านเลยนะคะเวลารับเชื่อทีเนี่ยเขาไม่ได้รับเชื่อแบบ ขอไปทีแต่เขาก็ต้องมีการลงเหมือนกับลงทะเบียนด้วยว่าเชื่อแล้วและเขาก็เตรียมโบสถ์ให้ไปด้วย นะคะเพราะงั้นเราเองเนี่ยถ้าเราไปที่นั่นเราก็จะได้เรียนรู้และที่สำคัญเราก็จะได้รับการเจิมจากเขา นะคะ ค่าเครื่องบินขาไปที่ดิฉันซื้อไว้คือ975 บาท นะคะถูกกว่า รถทัวร์นะ แล้วก็โรงแรมต้องรีบจองตอนนี้นะคะโรงแรมที่เราจะไปพักได้เนี่ยโรงแรมดีแล้วก็สะอาดสวยงามนะคะ500นิดๆนะคะอยู่ได้2คน นะคะเพราะฉะนั้นงานนี้ต้องรีบจองและรีบไปต้องตัดสินใจนะคะตัดสินใจแล้วก็ไปดิฉันจองโรงแรมนี้เนี่ยเขาให้จ่ายวันที่16พฤศจิกายน นะคะเอาบัตรเครดิตเอาไว้คือพอวันที่16พฤศจิกายนเขาตัด คือต้องจ่ายแต่ว่าก่อนหน้านั้นยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ ดีไหมดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะแล้วก็ ส่วนเครื่องบินเนี่ยถ้าจะไปเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ คอยตัดวันที่16ได้ <laughs> วันไหนซื้อก็วันนั้นต้องตัดเลยตัดยอดเลยนะคะแล้วก็ อยากจะบอกพี่น้องว่าไปเถอะค่ะ นะคะไปเถอะค่ะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะเข้าไปร่วมแล้วก็รับการเจิมตรงนั้นเอเมนไหม เอเมนก็ปล่อยให้อาจารย์ข้าวโพดอยู่โบสถ์คนเดียว Rapture อยู่ที่นี่ Rapture ก็เป็นเพราะว่าอะไรคะเป็นเพราะว่าเราเป็นนักประกาศกัน ถ้าเขาประกาศที่ไหนเราไป นะคะเราจะไปและเราก็ดิฉันเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลกลุ่มที่เขากำลังจะไปประกาศที่ศรีสะเกษนะคะดังนั้นที่ศรีสะเกษเราก็จะไปกันนะคะเราเชื่อว่าสิ่งนี้ไม่ได้คิดเอาเองแต่ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์นะคะอาจารย์แดเนียลโคเลนดาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ประกาศและเราจะไปดูว่า พระเจ้าจะทำตื่นเต้นขนาดไหนเอเมนไหมคะไหนดูมีตัวอย่างบ้างไหม ไม่มีแต่ว่าเดี๋ยว อาทิตย์หน้าจะจริงๆดิฉันก๊อปมาแล้วแต่หาไม่เจอ ควรจะไปถึงเชียงรายเขาประกาศวันที่21 22และ23ไปเช้า21ก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาประกาศเย็นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ในคืนวันที่21 1คืน22อีก1คืนแล้วก็23อีก1คืนถ้าเขาประกาศตอนเย็นนะคะเย็นวันอาทิตย์แล้วก็24เขากลับมานะคะก็ค่าใช้จ่ายก็คงประมาณสัก 2,000 กว่าๆเนาะ 3,000 น่ะไม่เกิน 3,000 เก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้ เราอาจจะ อธิษฐานพระเจ้าก็สามารถที่จะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราได้นะคะเราก็ได้เห็นหลายคนก็มีอัศจรรย์ในชีวิตเนาะเพราะงั้นเนี่ย ถ้าเราปรารถนาในสิ่งที่มาจากพระเจ้าพระองค์อวยพรเราไหมคะ อวยพรอยู่แล้วนะคะอวยพรแน่นอนที่สุดโอเค